สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Mahakit Lerdcheewanan นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับ Violin from Home สื่อการสอนไวโอลินออนไลน์ที่สามารถชมที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ string crossing ในแขนซ้ายนะครับ มาถึงจุดๆนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า string crossing เนี่ยมันมีอยู่ในแขนซ้ายด้วยเหรอ มันไม่ได้อยู่ในแค่แขนขวาอย่างเดียวเหรอครับ จริงๆแล้วเนี่ย string crossing เนี่ยอยู่ในทั้งสองแขนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนขวาเนี่ยที่เราจะต้องมีการปรับระดับนะครับ ให้เหมาะสมกับแต่ละสายใช่ไหมครับ ส่วนแขนซ้ายเนี่ยเราก็ต้องมีการเอียงแขนนะครับ หรือว่าข้อศอกเนี่ยเพื่อให้เหมาะสมกับองศาของแต่ละสายด้วยครับ และเรื่อง string crossing ในแขนซ้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะละเลยนะครับ วันนี้อาจารย์เลยอยากจะพูดถึงเรื่องของ string crossing ในแขนซ้ายครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องวิธีการฝึกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า string crossing ในแขนซ้ายเนี่ยคืออะไรครับ เวลาที่เราเล่นไวโอลินนะครับ สมมุติว่าอาจารย์จะเริ่มเล่นจากสาย A ใช่ไหมครับ แขนเราก็จะอยู่ในองศาที่เหมาะสมกับสาย A มากที่สุดใช่ไหมครับ แขนตรงนะครับ ข้อมือไม่หักใช่ไหมครับ สังเกตว่าจะกางออกเพียงเล็กน้อย แล้วถ้าเกิดเราจะไปเล่นสาย D ใช่ไหมครับ อาจารย์ก็จะหุบแขนเข้าหาลำตัวเพียงเล็กน้อยนะครับ สาย G ก็จะมากขึ้นไปอีกนะครับ กลับมาที่สาย A ครับ ถ้าเราจะไปสาย E เราก็จะกางข้อศอกเพียงเล็กน้อยนะครับ เห็นนะครับว่าแต่ละสายก็จะมีองศาของแขนหรือข้อศอกนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ การทำอย่างนี้นะครับทำให้เรามี hand form รูปแบบเดียวเนี่ยแล้วใช้ได้กับทุกๆสายนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราเอา string crossing แขนซ้ายเนี่ยเข้ามาใส่ในบทเพลงเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ลองสังเกตแขนซ้ายของอาจารย์ดูนะครับว่าขยับไปแต่ละสายเป็นยังไงบ้างนะครับ เวลาขยับเนี่ยจะขยับเพียงเล็กน้อยนะครับ จะไม่ได้ขยับเยอะมากนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ String crossing ในแขนซ้ายมีประโยชน์ยังไงนะครับ อาจารย์แบ่งไว้เป็น 2 ข้อหลักๆนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ สามารถปรับปรุง intonation ของเรา เวลาที่เราเล่นนะครับ ถ้าเราไม่ขยับแขนซ้ายเลยนะครับ แขนซ้ายเราอยู่กับที่นะครับ แล้วเราต้องการเล่นสายอื่นๆนะครับ แขนของเราไม่ขยับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นส่วนอื่นเราต้องขยับแทนครับ เช่นถ้าเราอยู่สาย A แล้วเราจะข้ามไปสาย G ใช่ไหมครับ นิ้วเราเนี่ยก็จะต้องยืดออกไปสาย G แทนที่เราจะใช้ข้อศอกนะครับ เลื่อนมาแล้วนิ้วเราก็จะองศาทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะเล่นสาย G ได้เหมือนอย่างที่เราเล่นสาย A เนี่ย เราก็จะต้องกลายเป็นยืดนิ้วออกไป วิธีนี้เนี่ยทำให้เรามี finger form และ hand form เนี่ยของแต่ละสายนะครับ สาย G ก็จะเป็นแบบหนึ่งสาย D ก็จะเป็นแบบหนึ่ง A แบบหนึ่ง E แบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรามี string crossing ในแขนซ้ายเนี่ย เราจะใช้ hand form นะครับ finger form แบบเดียวได้กับทุกๆสายครับ วิธีนี้ intonation ของเราก็จะ stable นะครับ เป็น finger form แบบเดียวใช้ได้กับทุกๆสาย เหตุผลข้อที่ 2 นะครับ string crossing ในแขนซ้ายเนี่ยจะทำให้ posture ของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ การที่เราบิดข้อศอกไปมาอย่างนี้นะครับ เพื่อใช้ในการ string crossing ของด้านมือซ้ายเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมชาตินะครับ ถ้าทุกคนลองเอายกมือขึ้นมานะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องนะครับ แล้วลองบิดข้อมือไปนะครับ ลองเปรียบเทียบความรู้สึกกับตอนที่เราตั้งข้อมือมาตรงๆอย่างนี้นะครับ จะรู้สึกได้เลยนะครับว่าการบิดข้อมือไปมาเนี่ยแค่เฉพาะข้อมือนะครับ จะรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นไวโอลินนะครับสำคัญมากเราต้อง relax นะครับ มี tension ให้น้อยนะครับ หรือมี tension ให้ถูกจุดนะครับ และมี posture ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดครับ แน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างมีข้อยกเว้นครับ การที่เราไม่มี string crossing ในแขนซ้ายนะครับ แล้วเราเล่นไวโอลินไปเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดนะครับ นักไวโอลินหลาย ๆ ท่านนะครับเขาก็ไม่ได้ใช้แขนซ้ายขยับไปขยับมานะครับ บางคนเขาก็ใช้วิธีหักข้อมือหรือว่ายืดนิ้วออกนะครับ มีถมเถไปนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ปกติ แต่ว่าอาจารย์คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เล่นไวโอลินเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการฝึกนะครับว่าถ้าเราอยากจะมี string crossing ของแขนซ้ายเนี่ยเราจะฝึกได้อย่างไรบ้าง วิธีแรกนะครับ ให้เราลองฝึกโดยใช้แขนซ้ายอย่างเดียวนะครับ เป็นสาย A ก่อนก็ได้ครับ 4 นิ้วเลยนะครับ วางไว้นะครับ ไม่ต้องกดลงไปแค่วางนะครับลอยๆ บนสายอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องกดลงไปนะครับเราก็ลองหาองศาที่เป็นธรรมชาตินะครับของมือซ้ายนะครับ ไม่หักข้อมือนะครับ แขนตรงกางออกเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราลองเปลี่ยนสายดูนะครับ โดยใช้ข้อศอกและแขนเนี่ยเป็นตัวนำครับ คิดถึงลูกตุ้มนะครับที่แกว่งไปแกว่งมานะครับ แล้วนิ้วเราก็เปลี่ยนไปแต่ละสายด้วย สาย G สาย D สาย A สาย E นะครับ กลับไปกลับมานะครับ ลองขยับมากๆไว้ก่อนนะครับ เราจะได้มีความคุ้นเคยกับ movement นี้ครับ ต่อไปนะครับ เราลองเอามือขวาเข้ามาร่วมด้วยนะครับ มือซ้ายเหมือนเดิมนะครับ แกว่งไปแกว่งมาได้เหมือนเดิมครับ คราวนี้มือขวานะครับเราเริ่มจากสาย A ก่อนได้ครับ แล้วเราลองไปสาย D นะครับ เห็นนะครับ ก็จะยกไปตาม จะไปในทิศทางเดียวกันเลยเห็นไหมครับ คล้ายๆกับนาฬิกานะครับ ให้รู้สึกว่าข้อศอกนะครับของทั้งสองแขนเลยเป็นตัวที่นำเราไปนะครับ ลองทำเร็วขึ้นครับ เราจะได้คุ้นเคยกับ movement นี้นอกจากนี้นะครับ อาจารย์ยังมีแบบฝึกหัดนะครับ ที่จะมาแชร์กับทุกๆคนนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกนะครับ อาจจะแบ่งย่อยแบบฝึกหัดนะครับ เป็นทีละ2สายก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นสาย D กับสาย A นะครับ เราอาจจะไม่ต้องไปทั้ง4สายนะครับ ไปแค่2สายพอก่อน เวลาทำเนี่ยให้รู้สึกว่า ข้อศอกและแขนเรานะครับเป็นตัวนำ movement ของเรานะครับ พยายามจำจุดนี้ให้ได้นะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ มือของเราเนี่ยอยู่เฉยๆเลยนะครับ ไม่ต้องขยับ เพื่อปรับ ในการเปลี่ยนสายนะครับ แต่เราจะใช้ส่วนแขนและข้อศอกนะครับในการนำสิ่งที่เราควรระวังในแบบฝึกหัดนี้นะครับ คือความลื่นไหลนะครับ และความต่อเนื่องของ movement ของทั้งสองแขนนะครับ เวลาที่เราข้ามสายไปมา เห็นนะครับว่าแขนอาจารย์เนี่ย จะโค้งไปเป็นอย่างนี้เลย จะไม่ได้เป็น นะครับแต่ เห็นนะครับว่าจะลื่นไหลนะครับ เป็น movement เดียวนะครับ มีความต่อเนื่องกัน จะไม่ได้เป็นระดับชั้นนะครับ ที่แบ่งได้ชัดเจนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ควรระวังก็คือ movement เราอาจจะกว้างนิดนึงครับ ตอนที่เราฝึกแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราคุ้นเคยนะครับ พอถึงเวลาที่เราเล่นจริงเนี่ย movement นั้นเนี่ยมันก็จะหดลงเองครับ สำหรับการนำเอาไปใช้นะครับ เทคนิคนี้นะครับ อาจารย์แนะนำให้ลองเอา phrase หนึ่งครับจากเพลงที่เราเล่นอยู่นะครับ หรือจากแบบฝึกหัดนะครับ หรือแม้กระทั่งสเกลนะครับ แล้วลองเอาปรับเข้ามาใช้ดูนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพื่อการที่เราจะได้รู้ movement ที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าคนที่ไม่เคยทำเลยเนี่ยอาจจะงงเล็กน้อยนะครับ ว่ามันจะต้องไปข้างไหนซ้ายขวานะครับ บางคนทำผิดข้างนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะแทนที่จะได้ประโยชน์นะครับ อาจจะได้โทษแทนนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อาจารย์ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ถ้าเราสามารถเอา string crossing ของแขนซ้ายนะครับ เข้ามาปรับในการเล่นของเรานะครับ intonation ของเราจะดีขึ้นนะครับ posture ของเราก็จะดีขึ้นด้วยครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับ และสามารถนำปรับไปใช้ในการพัฒนาการเล่นไวโอลินของตัวเองได้ครับ ยังไงฝากกดไลค์นะครับ แชร์และ subscribe ด้วยนะครับ เพื่อรับชมวิดีโอในอนาคตของอาจารย์นะครับ ถ้าใครต้องการให้อาจารย์ทำวิดีโอเรื่องอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือส่ง message มาได้นะครับ ที่ทางเพจ Facebook นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ของอาจารย์นะครับ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ